เฮ้ย ตัวจีนโบ๊ะ900 โอ้โห โดดเลยจ้าเพื่อนๆ 1,900 1,900 บาทนะเพื่อนๆนะตอนนี้ กำไรไปแล้ว 1,600 จัดไป โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ PNR27 นะทุกคนนะ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกมของค่าย PG เหมือนเดิม มาพบกันทุกวันนะกับค่าย PG นะเพื่อนๆนะ แล้วก็มาพบกันทุกวันกับมาจองด้วย วันนี้จัดมาจองหนึ่งให้นะ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะ กับการเล่นยุสใหม่วันที่ 5 นะเพื่อนๆนะ ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะ 4 วันที่ผ่านมานี่มาตลอดนะเพื่อนนะ ได้กำไรตลอด <coughs> ได้เยอะด้วย วันนี้มาเหมือนเดิมเพื่อนมาทุน 300 มา โอเค เดี๋ยว bet 10 เลย auto 30 ไปนะ ไม่ต้องพูดมากนะ แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสทางของผมนะ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะ คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะเพื่อนๆนะ เข้าไปดูได้เลย เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ช่วงนี้โปรโมชั่นยังอยู่นะเพื่อนนะ โปรโมชั่นยังอยู่นะ ฝากเท่าไหร่ก็ได้นะเพื่อนนะ รับทันที 10% ฝาก1,000ก็รับ100 บาทนะ <coughs> หรือว่าฝาก100ก็รับ10 บาทนะเพื่อนๆนะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะเพื่อนมาจองหนึ่งจะเป็นยังไงนะ โอเค เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ สโลแกนเรานะ ได้ประมาณ 2,000 3,000 ละพอนะเพื่อนนะ เลิกเลยนะ ผมไม่อยู่ต่อ โอ้โห ช็อตนี้เต็มจอนะเพื่อนนะ เอามา อีแดงช่องสอง โอ้โห ไม่มา แหม <coughs> เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆผมมาในช่วงเวลาโบนัสไทม์ในช่วงเวลาบ่ายนั่นเพื่อนนะ มาจองนะ แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้ว่ากลุ่มโบนัสทอโบนัสไทม์ของเรานี่คืออะไรนะ กลุ่มโบนัสไทม์ของเรานี่คือกลุ่มที่บอก ช่วงเวลาเกมที่มันแตก เกมที่มันปังนั่นเพื่อนนะ ว่าเกมไหนมาเกมไหนไม่มานะ จะบอกตั้งแต่ช่วงเช้าบ่ายค่ำดึกนั่นเพื่อนนะ มีทุกช่วงเวลาเพื่อนสามารถกดเข้าไปดูในกลุ่มได้เลย ไปพูดไปคุยไปแชร์ประสบการณ์ในการเล่นเกม นะ ทางกลุ่มเรา จะมีแอดมิน ตอบทุก 24 ชั่วโมงนะเพื่อนๆนะ เข้าไปดูได้เลยนะ รับประกัน ความปังบอกเลยแม่ อันนี้ผมมาเล่นให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตาม แต่ถ้าจะสนใจจริงๆเพื่อนๆก็ ทำตามลิงก์นะ ตามคลิปกดลิงก์ได้เลย <laughs> โอเคนะเพื่อนๆนะ <coughs> เด็กที่ต่ำกว่า 28 ปีควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อนนะก่อนที่จะเข้ามาดูนะควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะว่า คลิปของผมช่องของผมนะ อาจจะมีคำพูดคำจาที่ไม่ เหมาะสมก็ต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยแต่ตอนนี้เข้าฟรีแล้วนะเพื่อนนะมาขออีกตัวหนึ่งมา โบ๊ะโบ๊ะ ยังแตกอยู่5ขีดไป ยังไงต่อ มา12หมุนมาเพื่อนมาสำหรับ bet 5นะ เอ้ย bet 5 bet 10วะ กดไม่ได้ดูเลยเพื่อน <coughs> อ่ะเริ่ม bet 5นะเพื่อนนะ bet 5โอ้โหโทษทีนะเพื่อนขออภัยนะ วันนี้มา bet 5ก่อนนะ bet 5 bet 10แต่ว่าเมื่อกี้คือกด bet 5เพราะว่าเงินมันเหลือน้อยนะเพื่อนนะก็เลยอ่ะ แต่ bet 5ก็เข้านะ ปกติผมจะไม่ค่อยเล่น bet 5เพราะว่าแบบ มันไม่สะใจนะเพื่อนนะ bet 10มันยังพอแบบว่าเห็นเงินเห็นอะไร bet 5มันต้องค่อยๆขยับผมไม่ค่อยชอบขยับชอบแบบตุ้มเดียวอะไรประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะเข้าฟรี bet 5จะเป็นยังไงนั่นเพื่อนนะเหลืออีก7หมุนนะได้มา111 บาทแล้วแหละ <coughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าจะยังไง โอเคอีแดงมาวายช่อง2ยังไงต่อโบ๊ะ2ขีดไปดิ ช่อง3ต่อ5กลม อีก โอ้โหอีแดง ช่อง2จัดไป คูณ10แล้ว โบ๊ะ เสียดายที่มันเป็น bet 5นั่นเพื่อนนะ มันเลยจ่ายน้อยไปหน่อยนะถ้า bet 10เนี่ยรู้เรื่องกระเบื้องร้าวแน่นอนนั่นเพื่อน <coughs> มา3หมุนสุดท้ายยังไง เต็มจอไปดิ โห2ช่องก็เรียบร้อยโบ๊ะ เสียดายเนาะ มัวแต่โอ้โหพูดยาวไปหน่อยนะเพื่อนเมื่อกี้ bet 10ปุ๊บมันเหลือประมาณ40 บาทมั้งผมเลยปรับ bet ไปที่ bet 5นะ <coughs> แต่มันก็ขึ้นมาให้ผมนะฟื้นคืนอย่างนั้นเราไปจัด bet ยี่จัดไป auto 30ลุย <coughs> อย่าไปรอ มาขอเข้าฟรี bet ยี่อีกทีนึงรู้เรื่องบอกเลยกระเบื้องร้าวแน่นอนนะจ๊ะ ไอ้นี่ผมข้าม bet 10ไปนั่นเพื่อนนะ เพราะว่าเงินมันพอที่จะให้เล่นแบบ bet ยี่ได้นั่นเพื่อนก็เลยอ่ะเดี๋ยวลอง bet ยี่ก่อนเลย เผื่อมานะเพื่อนนะเผื่อมานี่ไง240ยังไงต่อ โอ้โหยังไงต่อเพื่อน วาย2ตัวนี้ก็เรียบร้อยดี5กลมไปก่อนเลยโว้2กลมโอ้ย5กลมกับอีแดงนะ อีเขียวมา เฮ้ยตัวจีนโบ๊ะ900โอ้โหโดดเลยจ้าเพื่อนๆ1,900 1,900 บาทนะเพื่อนนะตอนนี้ กำไรไปแล้ว1,600จัดไป มา <coughs> มา หมุนนี้พันเท่าไหร่ 1,338 บาทจัดไปเพื่อน อย่าไปรอบอกเลย จังหวะนี้ ไม่ได้มาเล่นนะวันนี้นะมาจองหนึ่งนะ มาดูกัน มาลุ้นฟรี bet ยี่กันเพื่อนจะมาเปล่า โอ้ยสองกลมมีเปล่า เฮ้ยโอเคได้เข้าฟรีนะเพื่อนนะลงแน่นอนโบ จัดไป มา12หมุนกับ bet ยี่นั่นเพื่อนนะโอ้โหเมื่อกี้ bet 5มาแต่เราข้าม bet 10นะถ้าเมื่อกี้กด bet 10น่าจะมาด้วยนะแต่นี้เราข้ามมา bet ยี่เดี๋ยวลุ้นกันมาอีเขียวลงมา โบ240ยังไงต่อ2ขีดมาโบ5กลมมีเปล่าไม่มีเสียดายจัดๆ มา7หมุนสุดท้ายยังไงต่อ5หมุน วายคู่อย่างนี้ชอบเลยโบ มีอีกไหม โบโอ้โหไม่คอมโบเลยว่ะเบ็ดยี่นะเนี่ยได้แค่นี้เหรอ โอ้โหแตกนอกยังมาดีกว่านั้นเพื่อนนะจองหนึ่งโอ้โห สู้จองสองไม่ได้จริงจองสองนี่คอมโบแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยนะ <coughs> หมุนสุดท้ายนั้นเพื่อนนะ โป๊ะ โอเคแค่นี้ก็แค่นี้โอ้โหเกลือนั่นเพื่อนนะพอ เดี๋ยวปัดเศษทิ้งเลยถ้างั้นนะเดี๋ยวไป bet 40ดีกว่าปะไป bet 40 <coughs> ปัดเศษทิ้งไปเลยเถอะ เอาแค่ 2,000 พอดีกว่าเพื่อนดูไปแม่งไม่ work แล้วอ่ะโอ้โห เขา bet ที่จ่ายมาแค่ ไม่ไหววะ นั่นเพื่อนนะโหหัวเสียนะวันนี้นะ <laughs> โอเคเอา 2,000 ก็ได้นะก็ถือว่าเป็นกำไรนะเพื่อนนะ มาเดี๋ยวเรามาลอง bet 40ดูว่ายังไง จะมาไหมไม่มาก็ปล่อยบอกเลยโอเคเอาแค่นี้เพื่อนโอ้โหผมยื้อ ตั้งแต่เหลือแบบไม่กี่บาทนะผมยื้อ bet 5มาเข้าฟรีมาแล้วข้าม bet 10แล้วมาโผล่ที่ bet ยี่ แล้วเข้าฟรีแล้วก็ได้แค่นี้ก็โอ้โห โอเคเพื่อนนะถือว่ายังดีนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะเพื่อนนะ ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะเพื่อนนะ <coughs> สำหรับวันนี้ผมคงต้องไปก่อนแล้วนะเพื่อนมาได้กำไรมา เท่าไหร่ 1,700 ใช่ป่ะ ทุน300นะได้ 2,000 โอเค ผมต้องไปก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกับจอง2นี่แหละมาเจอของแท้เลยพรุ่งนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย